เธอก็กินพะโล้ไปฉันกินซุปดอกสังเอง สวัสดีจ้า ซุปดอกสังใส่หัวหอย บ้านหนูน่ะแต่ตอนนี้มันเป็นย่ามดอกสัง เพิ่นสิป่นปลาแล้วเพิ่นสิเอาดอกสังใส่ป่นปลาแล้วก็ราดด้วยหัวหอยจ้าแซ่บ
ว่ามันปนป่า
หืม
ว่ามันปนป่า
เพิ่นเอาป่นปลาใส่น้ำมันจังแซ่บมันไม่เนี่ย อืม เธอกินกับพะโล้ไปเลย ให้กินซุปดอกสังเอง อร่อยค่ะ กินเรียบร้อยแล้วพรุ่งแล้วก็จะเตรียมตัวพรุ่งนี้ ซื้อของ ซุปดอกสังนี่มันเป็นอาหารชั้นสูงจ้า อาหารชั้นสูงมากกว่าจะกินได้กว่าจะได้กินมันมีหนาม
งง
หมากดอกสังมันตำมาหุ้งได้แซ่บ กินอาหารบนฟ้ากินอาหารใต้น้ำมีทั้งหัวหอยแซ่บมาก มันก็เป็นบอก
ครับ
อร่อย เธอก็กินพะโล้ไปเลย มันแข็งเข้าเธอน้ำเลย น้ำพะโล้ มันบอยเห็นมันมาหาฉันเข้าใจบอย อยากที่กินกินไป เบ้านั่นเบ้านี่กูสวยเพียบพร้อมที่สุดโลกแล้ว กูเสียยัง กูเสียยังเอา ฉันเสียอย่างในตัวฉัน เลี้ยงมึงจนใหญ่ หืม โกนหนวดด้วย
เรื่อง
ฮะ โกนแล้วเนาะมันคือโจรเนาะ ครับเพื่อนครับบ้าน แรก กินข้าวเสร็จก็จะเอากล่องไปให้คุณแม่นะคะไปเปิดกับคุณแม่นะคะ กล่องผ้านะคะของคุณป้าจินตนานะคะ เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะก็จะเอามาแจกไทยบ้านด้วย ซุบดอกสังอร่อย กินข้าวกับนัทนัทนะคะ พวกเราก็ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่า อนาคตมันไม่แน่นอน แต่ว่า
ว้าว
อย่าปล่อยมือหนูไปแบบรุนแรงค่อยๆปล่อยไปนะคะ จะทิ้งหนูไปวันนี้ไม่ได้หนูตบอย่างเดียวค่ะ นะ เราไปทำงาน อนาคต เขาก็คงจะได้ลูกได้เมียนั่นแหละ ถ้าไม่ได้หนูก็เอาเหมือนเดิมได้หนูก็เอาเหมือนเดิม
มันก็ได้ประมาณแบบ
นะ แม่ตายเป็นผีฉันก็จะรัก
ไม่
แซ่บกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะหนูไม่ทานเยอะหนูลดหุ่น เดี๋ยวหนูจะไม่สวยค่ะหนูจะไม่สวย ยายแบกีแห่งทวงหนูว่าหนูพุ่งไงอยู่ ให้หมด อร่อยมาก แซ่บค่ะ เอฟ ซี แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เรากินเสร็จแล้วก็จะล้างนะคะ กินเสร็จก็จะล้างค่ะ เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมโฆษณานะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณที่ชมโฆษณาชมคลิปน้องเคซี่นะคะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ แปดนาทีก็พอนะคะแปดนาทีก็พอแล้วค่ะ แปดนาทีแปดนาทีเราก็จะอ่าแปดนาทีถ่ายคลิปแปดนาทีนะคะขอบคุณค่ะเอามาค่ะเอามาค่ะอาจารย์มาฉันจะล้างค่ะเอาเอาเศษไปอาหารไปทิ้งถังขยะนะคะเออวางลงเลยนะคะแปดนาทียังไม่ถึงแปดนาทีค่ะ
อ่ะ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  อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายนะ
โอ้โหเนี่ยบ่เห็น
ไม่ได้แนมเธอก็ต้องก้มดูของเธอจะมาดูกล้องทำไมมันไม่ได้ทำอะไร ฉันจะไปทำอะไรอย่างนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรนี่ไม่ stop นานแล้ว อ๋อเอ้ย stop นานแล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> ยังไม่ได้แปดนาทีเลยค่ะ นี่แหละค่ะการที่เราเป็นแม่บ้านแม่เรือนเราต้องสะอาดนะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะนะคะ
กระเทยกระเทยมันมักของไง
ก็บละ เกาหลีหลาย กดพ่อแน่กดพ่อแน่ กด stop ให้หน่อยค่ะ ก็มากบนนั่นแหละเออ บ๊ายบายค่ะ